ตั๋ว ตั๋วเขา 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 วันนี้มีเรื่องมาเล่าแหมแล้ว คือตะเกียมันมีคนมากดกิ่งตี้บ้านเว้ย แล้วทีเนี้ยฉันก็บ่บ่กึ๊ดว่ามันเป็นเอ่อคนอื่น ฉันคิดว่าเป็นป้อสามีเนาะ ฉันก็เลยเปิดประตูจ้า เนี่ย คือกิ่งบ้านฉันมันจะเป็นอย่างอี้เนาะ คือกิ่งมันจะอยู่นี่ กดตืดแบบอี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็เปิดประตูมันก็ เปิดประตูเสร็จแล้วมันก็จะแบบเป็นขึ้นไดแหมกำหนึ่งแบบนี้แบบนี้ นี่แล้วก็จะมีประตูข้างล่างแบบอี้มันก็ คือถ้ากดตรงเนี้ยก็คือมันจะไปเปิดข้างล่างอีแน่แล้วฉันก็บ่ฮู้ไง เออด้วยความที่ฉันก็คิดว่ามันเป็นป้อสามีเนาะ ฉันก็เลยเปิด กดแบบบ่ได้เอะใจอะหยังเลย ปรากฏว่ามันเป็นคนที่แบบว่าคนไร้บ้านน่ะเธอ มาขอตังค์ทีเนี่ยฉันก็แบบว่าเออกดโดยความที่กดไปแล้วยังไม่ได้เดินลงไปเนาะยังไม่ได้เดินลงไปถึงข้างล่างบันไดข้างล่างนะไอ้คนไล่บ้านคนนั้นมันก็เปิดประตูเข้ามาแล้วก็กั้นประตูไว้บ่ให้ฉันแบบปิดประตูได้อีแน่แบบว่ามาขอตังค์เอี่ยนี่ฉันก็ตกใจมันเป็นใครวะอย่างงี้เนาะเออด้วยความที่วันพอดีว่าแฟนอยู่บ้านพอดีนะถ้าบ่อั้นบ่อยากขึ้นเลยว่าวันนั้นวันเนี้ยถ้าเกิดว่าแฟนบ่อยู่บ้านฉันจะเป็นยังไง แล้วมันก็บอกขอตังค์หน่อยช่วยมันหน่อยได้ก่ออย่างเงี้ยฉันบอกฉันบ่มีฉันบ่มีตังค์ค่ะอีเนาะพอแฟนได้ยินแบบอันมันก็แฟนก็เดินลงมามันก็พอมันเห็นหน้าแฟนปุ๊บมันก็เดินถอยออกไปเว้ยมันก็ถอยออกจากแบบประตูออกไปอย่างเงี้ยเออแล้วก็ถ้าเกิดว่าฉันแบบมีผู้ชายอยู่ตัวเอี้ยเธอคิดว่ามันจะเดินเข้ามาในบ้านก่อแบบตกใจมากก็เลยเอามาอู้เป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนฟังว่าเออถ้าอยู่บ้านตอนเนี้ยก็อย่าเปิดประตูเนี่ยฉันเนี่ยมีความสะเพร่าสูงมากเลยบ่น่าเลยบ่น่าเลย